จ้า
ขั้นน้องเป็นมาลาพี่เป็นแมงผู้เพิงส้มกัวกินเหล้า เดเมีย
จ้า จะสะลืมคำเบาคำจาเด้อล่ะ
เอาขั้นจันสัน นกขอดดิขอด
นกขอดเนี่ยมันก็เอาแตะตัวรอดของมันเด้พี่
บัดนี้ มันหอดเดือน3เดือน4เฮ้ยเฮ้ย
สวมโลดมันบ่มาใกล้เฮาดอกนกขอด
ผันกระสุนไม่เยี่ยมมากว่าไม่เหรียญมั้งน่ะ ปาดพูดตึ๊บตึ๊บปืดปาดมาลมมาแห้งแต่โอ้ยพายุส้นร้อน เฮ็ดจังไดอันว้ายเอาลูกเขาห้างเป้ว
ตายตายตาย เฮ้ย
เจ้าตุ้มลูกข่อยสิตุ้มข่อยสิตุ้มแม่มันเจ้าตุ้มลูก
ลบลบลบ
เจ้าตุ้มโอ้ยห่วยเมียเขาตัวนี้ หามเอ้ยมันสิผิดกามีเอาตัวไอ้ไว้ไว้ไว้ ไฟก็มีจูดพึ่มพึ่มชิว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 โอ้ ปาดเอาจังสิเอามาสาบานกันตายน้ำกันมื้อนี้บ่หนีเด็ดขาด ไฟใหม่มากก็ตายค่าหั่งเกิดซ่านาคอยเกิดน้ำกันพ่อกันเด้อ แต่ว่าข่อยเนี่ยจักข่อยสิได้เกิดบ่ได้เกิดเที่ยวข่อยกับตัวเก่งอยู่ ข่อยว่าสิเศร้าตัวละย้อน ขอยืมเงินเนี่ยข่อยก็ว่าบ่มีเดี๋ยวข่อยยันเขายืมข่อยได้ตัวอยู่บ่เศร้า เอาพาว่า สาธุสักกันจังลำ
สาธุ
สาธุ ทั้งลูกทั้งเมียทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งนกขอดนี่ละ ไฟไหม้ป่ามาสิตายข้าห้างเกิดซาได้ให้ได้เกิดสั้นสูง บ่มันเกิดทั้ง สั้นสูงทั้งตึก10ชั้นนี่
เป็นนกอีกอยู่แต่จังไปเกิด
โอ้ยข้าได้ไปเกิดเป็นคนเกิดเป็นลูกพญาเกิดเป็นลูกเศรษฐีไปยังสั่นเนาะใครที่อยากเกิดสั้นต่ำมันเป็นน้ำบุญได้เนาะแม่เนาะมันบ่
เป็นนกพิราบแม่มันอยู่
บ่นกเขาบ่อยากเปลี่ยนอีดอกจอบกินปลาน้อยก็บ่ได้ยักเที่ยเพื่อสิได้ปลาขอน เอาสาวล่ำเจ้าก่อนเจ้า
โอ้ยมือนี้พี่เสินสั่งน้อง เอิ้นสั่งอีกทีสองพี่ผู้มีเวรกรรมอย่าห่วงน้ำขนิ่งไหว ล่าได้ใส่ใจอาย
อย่าเปล่า
ขนิ่งน้ำกันเมียพี่
โอ้ยมันใหม่อยู่ไกลอยู่ตัวพี่
โอ้ยพี่นี่ฮอนพี่นี่อดบ่ล้นพี่นี่ทนบ่ได้
พี่
ก็เลยเต้นออกก่อนเมียพี่ลาแล้วโอ้ย
พี่ เอา
วายเอาไม้มาเอาไม้มาวาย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 นก
เสือเป็นเงี้ยงนี้ความดี
กระจอกไปแล้วข่อยก็อยู่บ่ได้ข่อยก็สิไปเกิดมองไม่ข่อยบ่อยู่น้ำไฟก็ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
คือใจ เสือ เด้อเอาสินขอที่สิว่าไว้บ่ตัวต้มนอต่อกัน สำหรับผู้ชายว่านั้นหัวใจเบาบ่จัดซื้อ มัวสาเอาดื้อๆผู้ชายนั้นอย่าเสียค่า ผู้ชายเคยเว้า ลูกผู้หญิงของเฮา อย่าเอาไป เสีย ไผผู้เคยเจอแล้วเนี่ย แนวใดดีกะว่า อ้าปากถือ ปีกตุ่มลูกไว้สิตายพร้อมดอกอยู่ ห่าง พอ แต่มี นอไฟมา ตัวผัวเอ้ย ตัวผัวเอ้ยบินออกก่อน ปล่อยให้เมียกับลูกน้อย เลยตายข้างว่าอยู่ ไฟ ว่าอยู่ ไฟ นี่น้อง นางนกกระจอกน้อยก่อนสิขาดใจตายแม่เอ้ยนางขออธิษฐานไว้แม้นสิเกิดชาติใดๆสิเป็นไผกะซัง สิบ่ขอปากเบาน้ำเจ้าขากแม่นชาย โอ้ย โอ้ย
ยุติกาก่อนบั้นนกกระจอกตัวเมียตัวผัวไว้นี่ก่อนจังว่าตอนหน้าพุ่นยังสิกวงกลัวหลัง ย้อนกล่าวถึง นกกระจอกตัวผัวไปเกิดที่เมืองเปงจาน นกกระจอกตัวเมียไปเกิดที่เมืองพาราณสี แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยเกิดมามีความแตกต่างกัน ลูกชายวรจิตเนี่ยเป็นคนหัวแก้วหัวแหวนของพ่อของแม่ ส่วนลูกจันทจรของเมืองพาราณสีเจ้าแม่เทวีกับพญาทรงธรรมนี่จันทจรเกิดได้ไงมาบ่เคยเว้านำผู้ชายจักเทีย เครียดตะกาวจือศาสตร์ได้ตะข้าวเป็นนกแม่ตาพอเกิดมาเล็กน้อยหัวทอผู้มือขันเป็นผู้ชายหน้าสิบ่เว้านำจักเทียพี่น้องเอ้ย ย้อนกล่าวถึง เมืองพาราณสีซึ่งมีเจ้าพ่อทรงธรรม และ เมียเทวี ออกเอ่ยเขยว่าจ่าเซินเสร็จแล้วผู้เก่าเนี่ย
ผู้เก่าอะไรเนี่ย เขียนมันจงให้ปงสอนเห็นบอนคำฉัน หัวประพันธ์สิพาปีกปิ้นปากกาไปเรื่อย ลอยตามทางว่าขาข้างเห็นทางมีล้อเล่น ขอน้อมต่ออกแฟนเสน่ห์แท่นเป็นเพนป้องจับทองต่อนิทาน กล่าวพระราณสีเป็นบอนบานเน่าอยู่สถานเดิม ตัวของฉันเป็นมเหสีที่พระองค์ เทวีแก้วพญาเมืองผู้กวงกอง ผู้มีใจแพ้กวงกุศลสร้างมาสู่บ้าน นี่นา เทวีคือนามขามเหสีเจ้าพี มีบุตรีจันทจรนอแจวงามแท้ดังเขียน แต่บักจำชาติใดเกิดจือใดชาติเก่าหนหลัง เกิดมาสร้างผู้ชายหลายนายสะอ่างเอาหาย แต่บิดาผู้เคยเลี้ยงบ่เคยจ่าดอมพอ มีแต่แม่เป็นผู้เบาแรงเศร้าปากดอม บ้า จักว่าเป็นจังใสใดดอกลูกสาวผู้คาก็ได้ เกิดมาแล้วบ่เบาน้ำผู้ชายจักเถื่อ พ่อน่ะทั้งเบาทั้งออย บ้ามือนี่สิขึ้นต่อเสด็จพีก่อนนะบางที่เสด็จพีเนี่ยสิได้ตัดสั่งเรื่องการบ้านการเมืองว่าแล้วเทวีสิไปกรีกวาง เกยนิทานมาไกลใส่งามคือน้ำทาง เทวีสีสง่าเตือนขึ้นมาแต่เสา สงล่างสวยสี เทวีองค์มเหสีที่พระองค์ในตอนนี้ เสด็จไปวังกวงพระน้องหลวงเจ้าพี่ เตรียมแต่งตัวดีเรียบร้อย พลังให้เป่าบ่อยู่นั้น นี่นา เดือนหกกำลังมาถึง เดือนหกกำลังมาถึง พระพึง กำลังชูช่อ บานชื่นกำลังแต่กอ ขัดเคล้าส่งกิ่งแล้วละนอ คำเบาไอ้จำได้บ่หรือบ่ชิดพอไปแล้วบ่ตาวมา ฝนตกลงมาพรำพรำชาวนาเตรียมกล้าวันดำหนาวบ่มีภัยทำไอ้เป็นหยังจึงได้กลับคำน้องขอพูดจำขอให้ไอ้กลับมา กลับมากลับขึ้นมาเด้อชายผู้ที่ไปเมืองกวาง
ศิลขาวศาสตร์แกง ไผ่กะแตงมโนนำสินกับธรรมเทียมทับเป็นคู่ของควรลา โอ้ยอุปมาประไม่แล้วเสมอเหือก็ไม่ทอน น้ำเมื่อดาวยังคอยล่อลงสมอประกายคืนย้ำคืนนี้เป็นสื่อแนม โอ้ยแม่เอ้ยสินกับถ้ำโลกแก้มคือสันตอนยังมีคม โลกก็หลงคือโลกข้าเขาป่ามอนยังนอนลี เพียงที่ไก่องสีตีนมือยังยือต่อสัมปยุตคนสั่งวอนยามหายจิตมากล่าวตานพญาเจ้า ในเก่าเมือง ในวัน นี้ ภายใต้เสวตฉัตรแห่งพระราชสีมหานคร ซึ่งมี